สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะพูดกันเรื่องของเหรียญใหม่กันบ้างนะครับ เหรียญที่โปรอ๋องจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือเหรียญที่ชื่อว่า NOTCOIN ครับ โดย NOTCOIN นั้นเป็นโทเค็นนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาบน ที โอ เอ็น Network ซึ่ง ที โอ เอ็น Network นั่นก็คือ The Telegram Open Network นั่นเองนะครับ โดยผู้พัฒนา ที โอ เอ็น นั้นก็คือผู้พัฒนา Telegram ย้อนไปไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายๆคนคงรู้จักเกมที่ชื่อว่า PopCap นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เราแค่แตะหน้าจอเท่านั้นแล้วก็นับจำนวนครั้ง แต่ challenge มันท้าทายมากโดยที่ว่ามันมี leaderboard ของแต่ละประเทศว่าประชาชนในประเทศไหนจะกดรูปแมวได้จำนวนเท่าไหร่ เอามาขึ้น leaderboard กันก็เลยทำให้เกิดไวรัลขึ้นนั่นเอง โดย NOTCOIN นั้นถูกพัฒนาขึ้นเป็นเกมนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ Tap to Earn โดยที่เราเนี่ยแค่แตะหน้าจอเท่านั้น มันก็จะมีการนับจำนวนของเหรียญที่เราจะได้มานั่นเองครับ NOTCOIN นั้นอยู่ในแพลตฟอร์มของ Telegram นะครับ ซึ่งมีฐานผู้ใช้จำนวนหลายล้านคนทั่วโลก ทำให้ได้รับความสนใจและเป็นไวรัลได้อย่างรวดเร็วทีเดียว ในการเก็บ NOTCOIN นั้นก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าแค่เพียงเข้าไปเล่นเกมแล้วแตะหน้าจอเนี่ยก็จะทำให้เราได้เหรียญ NOTCOIN เข้ามาเก็บใน wallet แต่มันไม่มีเพียงเท่านั้น สามารถที่จะ boost จำนวน NOTCOIN ที่เราแตะเนี่ยได้มากขึ้น โดยการเชิญชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเกม สร้างปาร์ตี้หรือ squad เพื่อให้เพื่อนเข้ามาร่วมแจมกันนะครับ รวมถึงมีเป้าหมายต่างๆ ในการที่จะขึ้นไปอยู่ใน leaderboard เพื่อที่จะได้รับ NOTCOIN จำนวนพิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามา นั่นทำให้จำนวนผู้เล่นที่สนใจเข้ามาเล่นเก็บเหรียญ NOTCOIN เนี่ยมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ตัว NOTCOIN Web สาม ที่เป็นเกมนั้นเนี่ยเปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการ list ให้มีการซื้อขายใน Exchange ใด ๆ เลย ดังนั้นผู้ที่อยู่ในชุมชนของ NOTCOIN เนี่ยก็มีการเข้าไปฟาร์ม แตะหน้าจอเพื่อเก็บเหรียญ NOTCOIN กันมาเรื่อยๆจำนวนเหรียญ NOTCOIN ทั้งหมดนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อย ล้าน NOTCOIN ครับ ก็มีการให้ผู้เล่นทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการได้รับ voucher ไปเป็น AirDrop หรือว่าจะไปเล่นเกม แตะหน้าจอเพื่อฟาร์มเหรียญ NOTCOIN ไปเก็บใน wallet นั่นเอง ส่วนที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของการ development ต่างๆ เรื่องของ user ที่เข้ามาเริ่มต้นเทรดนะครับ แล้วก็เรื่องของการเข้าไป list ใน exchange นั่นเองครับ โดย NOTCOIN จะไม่เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับที่เขาเนี่ยมี maximum supply จำนวนหนึ่งแล้วก็มี initial supply อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้บอกยกตัวอย่างนะ แล้วที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ว่า NOTCOIN นะครับจะปล่อยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันที่มีการ list ครั้งแรกเลย ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ ตามเวลาไทยก็คือประมาณ หนึ่งทุ่มตรงครับ โดย Exchange ที่เข้ามา list เนี่ยมีแต่ Exchange ใหญ่ๆ ระดับโลกทั้งนั้นนะก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจทีเดียว เนื่องจาก NOTCOIN เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์นะครับเขาไม่มีอะไรเลย เมื่อเรากดเข้าไปมีแค่เพียงปุ่มจอยแค่นั้นปุ่มเดียว และก็มีเมนู White Paper อยู่ทางด้านซ้ายบนครับ โดยปกติเนี่ย White Paper ของโครงการอื่นๆ เขาก็จะมีแนะนำผู้พัฒนานะครับ แล้วก็เรื่องเทคนิคต่างๆ เรื่อง roadmap ของโครงการนั้นๆ แต่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ NOTCOIN นั้นเมื่อเราแตะเข้าไปใน White Paper จะมีเพียงกระดาษเปล่าเท่านั้นครับ แล้วก็เขียนจากหัวว่า NOTCOIN จำนวนทั้งหมด เก้า หน้าครับ ซึ่งเป็นหน้าว่างๆล้วนๆเลย แต่เหรียญ NOTCOIN นั้นเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากนะครับใน Exchange ชั้นนำทั่วโลกทำให้มีการเปิดตัวพร้อมกันในวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลา หนึ่ง ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับซึ่งโปรอ๋องก็คิดว่าเหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญมีมเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่โตมาจาก community นั่นเอง ตรงนี้ก็ต้องรอต่อไปครับว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาจะมีroadmap อะไรออกมาหลังจากที่มันมีการเปิดตัวนะและที่สำคัญคือเขาได้กล่าวไว้ว่าจะมีการ burn เหรียญด้วยจำนวนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับการ burn นี่ก็ส่งผลต่อราคาแน่นอนนะครับโดยส่วนใหญ่เหรียญที่ burn ก็จะทำให้ราคามันขึ้นนั่นเองยังไงเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วก็อยากจะให้พิจารณาศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกับโปรอ๋องใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ